มาครับผม ช่วงสิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจ เมื่อเจ้าคุณย่าอยากกินตำน้ำพริกไข่ต้มกับผักลวก เมนูล้างตู้เย็น ผมก็เลยจัดหื้อครับผม อันวิธีก๋านเยียะก็บ่มีหยังมากมายนะ เอา เริ่มจากก๋านต้มไข่ ต้มไข่มันสุกๆ ได้ตี้ เฮาก็จะมาพัก และก็ปอกไข่รอเนาะครับเนาะ วันนี้ผมจะใจ๊พริกชี้ฟ้า พริกหนุ่ม หอมแดง แล้วก็หอมเตียมนะครับเนาะ คั่วหื้อมันหอมๆ หลังจากนั้นนะ ผมก็จะนำเครื่องเคียงตี้เฮาได้เตรียมไว้ มาต๋ำ มาโซะ มาสูน แต่บ่ต้องต๋ำละเอียดเน่อ หมอกเอี้ยะเนี่ย แล้วก็จะใส่ไข่ต้ม อันเครื่องปรุงนี่นะ ผมจะบอกเลย บ่มีอะหยังมากมายครับ ผงนัวเหีย เกลือเหีย แล้วก็ป๋าร้าเหีย ปรุงรสหื้อมันจับปากจับคอเนาะครับเนาะ ก็จะเป๋นอันเสร็จเรียบร้อยครับ น้ำพริกไข่ต้ม สูตรนายเบนช์ลำปางวิลล์เนาะครับเนาะ แถมมาแหมหน้อยเน่อ ตี้ขาดบ่ได้เลยนะ วันนี้นะ เมนูล้างตู้เย็นนะ ก็จะเป๋นจิ๊นปิ้งครับ ย่างมันหอมๆ กับน้ำพริกไข่ต้ม ข้าวเหนียวฮ้อนๆ มันตึงเน็ตคือ เติมอาหารเกาหลีตี้คูนี่เยียะนะ มันตึงเหมาะเด้อ เมนูนี่เป๋นกับข้าวก็ดี เป๋นกับแกล้มก็ลำ มาครับผม มากิ๋นข้าวแลงตวยกั๋นครับ